ยันหมูมากัด
เออเอ้าเจ้าก็
ยันหมูมาคาบหั้นนะว่าล่ะกะ
โอ้โดยโดย
เอาใส่แล้วคือหนึ่ง
แบบว่าเจ้ากระแซไว้ในเฮือนบ่ล่ะลูก
โดย
เอออันนี้น้ำจากใดบ่ลูกอันนี้
แม่นแม่น
อืมพ่อแม่พี่น้อง น้องแดงกะมีน้ำใส่แบบแต่บ่ได้เมื่อยแล้วเนาะลูกเนาะ
โดยโดย
เออดีใจน้ำเด้อล่ะเด้อ
โดย
นะโกน้อง กับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวบุญตากะอ้าสาวบุญตามาหาน้องแดงน้อยเฮาคือเก่าอะไรพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยโดยอ้ามื้อนี้ก็ คุณได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ แปลกหูแปลกตาจังใดก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โดยปะพ่อแม่พี่น้องเฮาสิเข้าไปหาหนูแดงเลย เว้ยอีด่าอยู่เฮือนเนาะอันเนาะ โอ้ขี้ตมแท้อันนี้มึงแน่พ่อแม่พี่น้องทางเข้าเฮือนเพิ่นน่ะ ค่อนข้างว่ามีตมเนาะเพราะว่าน้องบ้านน้องนี่ฝนตกเนาะลูก อืมมื้อนี้ได้เสามาแล้วเนาะน้องแดงเนาะ โอ้อีด่ากวดเฮือนบ่ลูกกันนะ โดยสบายดีลูก
สบายดี
โดย <laughs> อ่าเสามาส่งเฮิงบ่ได้ลูก
เสามาส่งเว้นนี่
โดย อืมโดยโดย ดีใจน้องแดงเนาะ
โดย
อืมสิได้เฮือนทรงโมเดิร์นคือเจ้าว่าเนาะ
โดย
ความฝันบ่ลูก
แม่
เออโดยโดยเคยมากะมีขนมอ่ามาฝาก
ขอบใจเด้อ
โดย <laughs> แม่ไปใจลูกแม่จนลูกกะ
ไปโลกาตอนแรกฉันมาบ่
มาอยู่บ่
โดยบ่มีใครอยู่นำเฮา
เอออ้าวบางทีมันแดดลูกโดยโดย โอ้ก็คือล่ะอยู่เฮือนผู้เดียวบ่
อยู่กับน้องกูเนาะ
โอ้น้องอยู่พุ่นบ่เออพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องน้องเพิ่นก็ได้เนาะ เออเฮ็ดเล่นเนาะ
โดย
เออ เพิ่นน้องโลกาบ่เป็นบ่น้องเด้ง
กะลูกกะไปอยู่แต่เพิ่นยังอยู่นำเอื้อย
อยากอยู่น้ำเอื้อยเออพ่อก็ไปบ่ลูก
แม่นพ่อน่ะไปวัดบ่หรือไปไสแหละ พายังพ่อไปเมื่อบ้านเพิ่นว่ะ
เออ โดย โอ
แต่บ่ได้เพิ่นสิมายันมื้ออื่นบ่จัก
้ โดย ก็ก็คือเฮือนดีแล้วบ่ย้านได้เดี๋ยวเนาะ
แม่ ก็แบบก็เฮือนดีอยู่แต่แบบแม่นอนกับน้องก็ย้านแล้ว
ย้านอยู่บ่
ก็ย้านหั้นแหละ
แต่ว่าแม่โจรมาอยู่เนาะมื้อนี้เออ
โดยก็เพิ่นมาอยู่ดอก
เออเลยแล้วรวยลำพังกะย้านอยู่เนาะน้องเนาะ
แม่นหากมันไก่ขนูนเด้
อืม เออเฮือนไกลถนน
นอนมันก็ย้าน
อ้ำว่าล็อกได้อยู่เนาะ
ก็ล็อกได้อยู่แต่แบบ
คิดย้าน
แม่น
เออ <laughs> ก็เป็นสาวได้ได้เนี่ยคิดย้านเนาะ
แม่น
ตะกี้เจ้าเคยย้านอยู่บ่ตอนน้อยๆบ่
แต่แต่ตอนน้อยบ่ยังเคยย้าน
เออสิสองสามปีขึ้นหลังอะนะลูกบ่ย้านเนาะ
ตอนเป็นสาวอะ บ่ได้
เออเผื่อเขาเป็นแสกเป็นสาวแล้วเนาะ
โดย
เออนึ่งข้าวอีแล้วมื้อนี้
แม่น
เอ้ยล่ะนึ่งข้าวกินกับหยังลุง
กับทอดไข่
ทอดไข่เออโดยโดย เนาะน้ำหันใส่ได้แล้วที่ลูก
ก็ได้อยู่ประมาณก็ได้อยู่ดอก ยังบ่ได้เปล่งเซ
เออ โดนบ่น้องหน่ะเวลาเขาเปิดเทื่อหนึ่งน้ำ
ก็แบบเขาก็ยังบ่ฮู้มันจะสิได้หรือบ่แหละแต่ตอนเช้า
ท่านได้เปิดบ่เดี๋ยวนี้นะ
เปิดแล้วตอนเช้านะเต็มแล้วทางหนึ่งเหลือทางหนึ่ง
เออแบบว่าเพราะว่าแสงโซลาร์เซลล์มันก็ใส่กับแสงแดดเนาะ
แม่น
ก็สิได้บ่หลายคือไฟฟ้าเออก็บ่เป็นหยังลูกพยายามแบบเจ้าก็มีแนวตูงอยู่เด้
เด้อไฟฟ้าเลย เด้อ
เนาะ จ้ะเออ เอาเสียงยังสะดังลูก
เสียงนกสัตว์ต้นซับ
โอ้คันสากแล้วดังบ่ โอ
โดย้
อันนี้เนาะเบิ่งเด้อขออนุญาตเบิ่ง เออเวลาสากแล้วดังเนาะ
แม่น
เออคิดว่าเสียงใดนะ
ก็
โดย <laughs> กวาดเฮือนที่ลูก
โดย
ใช่นะคือข้างแต่โมหนึ่งนะลูก
เอายังแบบจะให้มันฮอดนะ
เออให้ฮ้อนก่อน เออให้ฮ้อนก่อนพุ่นนะอนุญาตเบิ่งเฮือนพุ่นก่อน ครัวน้องแดงคักอีเนาะพอดีเนาะน้องแดงเนาะใช้ฟืนบ่ลูก
ใส่พื้นเรื่องข้าง
เออประหยัดได้ก็ประหยัดไปเนาะ
อืม
โดยโดยไปออกนอก หนึ่งข่าวรถลูก
หนึ่งไว้เสียทาง
แม่นแม่น
ถามมาแล้วมันยาก
แนวมันแหละเลย <laughs> โดยว่าเมื่อเมื่อวานฝนตกอยู่บ่น้องแดง
แม่น
โอ้วานนี่ก็ตกเนาะ บ้านน้องแดงนี่ฝนตกดีเด้นี่ อืมโดยโดย อืมเอาไปซื้อบางพุ่นบ่ลูกเออ โดยโดย <laughs> ฮ่า ฮ่าเสากับพ่อแม่พี่น้อง โอ้เล็กใหญ่เนาะอย่างดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำอ่าน้องแดงแล้วนี่เนาะความฝันกะ เป็นจีเป็นจริงแล้วน้องแดงเอ้ยเจ้าอยากได้เฮือนชงโมเดิร์นนะลูก
แม่น
อืมโดยโดย เออล่างได้หวดนะ
ล้างแล้วมันติด
เออแม่น เจ้าบดแซ่ไว้ลูกยามเช้านะ แบบเฮาหนึ่งแล้วเลยแซ่แล้วเด้อมื้อหน้าเด้อมันติด
แต่ไปก็แบบยังนั่นแหละยันมือมากัด
เออเอ้าเจ้าก็
ยันมือมาคาบให้นะว่าล่ะกะ
โอ้โดยโดย
เอาแต่แล้วเทื่อหนึ่ง
แบบว่าเจ้าก็แซ่ไว้ในเฮือนบ่ล่ะลูก
โดย
เอออันนี้น้ำจากใดบ่ลูกอันนี้
แม่นแม่น
อืมพ่อแม่พี่น้อง น้องแดงก็มีน้ำใส่แบบแต่บ่ได้เมื่อยแล้วเนาะลูกเนาะ
โดยโดย
เออดีใจน้ำเด้อล่ะเด้อ
โดย
นะโกหน่อไม้กระโปงได้เนาะ
โดย
แค่กกเอื้อยเอามาให้ปลูกนะติดบ่ลูก
ติด
เบิ่งไปเบิ่งกันเด้อ
นี่แหละ
อืมพ่อแม่พี่น้อง หามาปลูกอีกเนาะล่ะ
โดย
อืมพูดนะ โอ้กูมาขอมาคาม แต่คือว่าได้พ่อแม่พี่น้องเนาะกะมันแคมแคมทางมันมีแบ่บ่ลูก
แม่นแม่แน่งัวแน่เนาะ
แบ่กัดเนาะ เออแต่บ่มีหัวเนาะลูก
โดย
โดย หนึ่งเข่า
ถ้าถ้าพ่อถ้าแม่
โดย ก็ พ่อแม่ก็ไปดำหน้าซอยไม่เฒ่าอ่ะบ่
โดย
เออกันว่ายาซอยไปเฒ่าแล้วเพิ่นก็รับจ้างเนาะ
แม่น
โอ้ยายจอดเป็นคนดุอยู่เนาะน้องแดงเนาะ ไปไปลูก อืมเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ผู้มามื้อนี้ก็กล้าน้องแดงก็ยาวเลยได้นี่เนาะ โอ้ อืมบรรยากาศสีตัวนี้ก็สีบายบายพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เออคักเนาะน้องแดงเนาะบัดนี้เนาะกลางคืนเปิดได้ตลอดด้วยบ่นางดอดไฟเจ้านี่ เออบ่ได้ดับเนาะ โอ้ก็ สิให้เปรียบเทียบกับซ้ำมันไฟฟ้าบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ถ้ามีแดดเนาะนอกจากว่าบ่มีแดดเนาะน้องแดงเนาะ เออโดยโดยดีแล้วล่ะลูก อ่าเด้อ <laughs> สบายดีสวัสดีครับ
โดยสบายดี
แม่นมามื้อนี้ก็
ทั้งน้องเพิ่นเฮ็ดหยัง
หนึ่งเข้า
หนึ่งข้าว
โดย
ทั้งแม่น้องไปใส่
ก็เพิ่นไปดำหน้ารับอ่าช่วยแม่เฒ่าเพิ่น
อืมยังบ่แล้วเนาะ
ยังโดย
อยู่จักคนนะสาวบุญตา
อ่าอยู่เพิ่นอยู่กับน้องเพิ่นสาวบัว
อืมอ่ะสบายดีเด้อน้องล่ะ
สิได้สาวบัวโอ้ลมน้ำน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องสาวบุญตาสิโอ้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อ่าอ่างน้ำ
แม่นใส่คืนเนี่ย
โอ้มันบ่ได้นาบ่หนูแดงน้ำเข้าอยู่บ่ลูก
ก็เข้าอยู่ได้
โอ้คิดว่ายันว่าน้ำบ่ลงเนาะ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้น้องล่ะ
อืมโดยโดย อ้าตัวพากันเฮ็ดหยังลูกหล่านี่ เฮ็ดลิ้นบ่นี่ โอ้สบายดีพ่อแม่พี่น้องนะลูก เออสบายดีชุขุชุคนเด้ออีดาน้อย สบายดีได้ไหมลูก เย้นางน้อยนี่บ่เป็นเนาะ ก็คือน้องของน้องแพรวพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโอ้คุณอะมาบัดนี้ก็น้ำ ท่วมตะกร้าน้องแดงบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้กล้าก็งามเลยนะอีกบ่โดนบ่นานน้องแดงก็ได้ดำนาแล้วนี่เนาะ อืมโดยโดยโดย พี่พ่อแม่พี่น้องตะกร้าเพิ่นก็ จริงๆแล้วเพิ่นวานบ่ได้มีน้ำเนาะอืมผู้ โดยโดย ของน้องของน้ำก็เสร็จเรียบร้อยเนาะแต่ว่ามีเฮือนใหญ่ก็โอ้คือสิสมบูรณ์และน้องแดงบัดนี้เนาะ ทางเฮาก็ดีมุกดีใจเนาะที่เห็นอาเสามาแล้วโอ้ ไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> เลย อืมสายยางนี่ก็ถึงของน้ำเลยเนาะนี่เนาะ อืม เพิ่นว่าอันเต็มถังหนึ่งยังบ่ถังหนึ่งก็โอ้ก็โอเคแล้วสำนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าอ่ามันบ่แม่นไฟฟ้าเนาะเป็นแค่แสงแดดก็โอ้เก็บได้สำนี้ก็ ดีแล้วเนาะโดย เออคักก็ดีบัดนี้เนาะ จังใดกะ ดีมุกดีใจนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เอ้ยเด้ย แบบว่าเฮือนหนูแดงนี่เอาง่ายๆพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าระเบียงเนาะลงมานี่ก็เป็น โต๊ะนั่งพ่อแม่พี่น้องเลยอืมดีดี โดยอืม ทางห้องนอนหนูแดงก็มีประตูเรียบร้อยแต่ทางห้องพ่อแม่เพิ่นก็โอเป็นหยังเนาะ พอเพิ่นเคยนอนก็อ่าซ้ำเทียงให้เทียงหน้าเฮาหั่นแหละ โดย อืม เสานี่ก็สิบห้าบ่รู้จักต้นเนาะนี่ สิบห้าต้นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเป็นเฮือนกะ ก็สิประมาณสี่ห้องหั่นแหละโอ้ดีดีดีเนาะโดย อืมก็ดีแล้วล่ะเนาะคุณแม่ ทรายเพิ่นก็ยังเหลือ โดย
อีกอย่างค่ะเขาสร้างเขาก็ต้องแบบสร้างดินมาถมแถวให้
โดย
สีแดดๆเนาะ
หน้าเลยเนาะ
โดย
ตอนแรงๆน่ะมันอยากแดดเรือนน้องเพิ่น
แมน
เขาจะบ่หาผ้าลูกบ่ปก
เราบ่มีผ้า
ช่างมาได้จักมือเลยน้องดะ
บ่มีบ่
มือเดียว
มือเดียวหากระช่างเช่านี่บ่
โดยแม่น
โอ้ดี
อืมดีใจนำหนูแดงเนาะ
โดย
เฮ็ดเฮ็ด
ดีหน่อยสิได้บ้าน
โอ้ดีใจแม่น
บ้านใหม่แล้วเนาะ
โดย
โดย
ก็คือความฝันเพิ่นนั่นแหละเนาะอ่าเฮือนแบบนั้นบ่ลูกเจ้าเดียวไปเบิ่งดู
แม่นแม่น
อืมหั่นดิทรงโมเดิร์นทรง
โดย
ทรงอ่ามาแงนเนาะกับบ้านอื่นเนาะ
โดย
เอ้ยหั่นให้ฮู้จักคิดอีได้ซะบ่
แมน
เออมีเฮือนแล้วก็โอ้ดีใจเลยเนาะสิได้มีห้องเป็นของตัวเองแบบ
แม่น
แต่แต่นี่ก็ภูมิใจแล้วเนาะล่ะเนาะแต่ก็
โดยของตัวเองก็ ตัวเองก็นอน น้องนอนนำได้
โอ้น้องนอนน้ำจ้าบ่ เออ
ผู้น้อยบ่
บ่ผู้ใหญ่
อืมนอนเป็นหมู่กันเนาะ
แม่นอนเป็นหมู่เอื้อย
ละยานเอื้อย่านได้ซะ
แม่น
นอนเป็นหมู่
พัดลมเจ้ามีอันเดียวบ่
สองแต่แม่แม่หนึ่งเฮาหนึ่ง
โอ้ก็เลยน้องน้องเจ้าฮ้อนก็เลยมานอนอยู่นำ
อืม
โดย
กัน
นอนนำกัน
เออถามแน่น้องแดงว่าตะกี้แต่เจ้าบ่เคยมีพัดลมนี่กะอยู่ได้เนาะนะ
ก็ก็พอได้อยู่
โอ้ตอนแต่ว่าตอนนี้เจ้าปิดพัดลมเด้
ก็อยู่ได้คือกัน
เออเพิ่นแบบว่า
ดีใดก็ได้
แนวใดก็ได้ง่ายๆเออ
ง่ายๆ เพราะว่าเราเคยอยู่แล้วเนาะน้องละ
แต่มีก็ดีเนาะจ้าบัว
แม่น
อืม
ตอนกี้ก็ตอนเราอยู่นำแม่เก่าเรานะเราบ่ได้ใช้พัดลมได้
เอ้าเจ้าบ่มีไฟฟ้าเด้
แม่น
แม่น
<laughs> อันนี้ก็ เป็นสากแบตแต่ว่าอืม
แม่น เพราะว่าชุมเอื้อยหรือว่าชุมอ้ายหาก็ฮู้จักเจ้าเด้
แม่น
โดย
ก็ตอนนี้ก็เจ้ามีแล้ว
ก็คือฮู้จักตะกี้ก็โอ้เนาะก็คือแม่เพิ่นก็สิได้ใช้นำแหล้วเนาะน้องแดงเนาะ
แม่น สิได้สะดวกสบายไปนำกัน
แม่น
แม่นโอ้ก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นอ่าแต่วิญญาณเพิ่นเห็นลูกก็คือสิดีใจเนาะล่ะเนาะ
แม่น มีบ่ฮู้ฮู้แม่เจ้านั่นล่ะ
มีก็จักไปทางใดเขาปะไว้
โอ้อ้าวเจ้าบ่ได้เก็บไว้บ่ซะ
เราก็บ่รู้
อื
อื
มยันว่ามีแบบรูปเก่ารูปหยัง
ม
ก็มีอยู่แต่จักพอเก็บไว้จักพอเอาไปใช้บ่รู้ก็เลยบ่
แบบทางเอื้อยก็บ่
เออ
รู้
เลย
เจ้า
อันนั้นเราอยากเบิ่ง
เจ้าต้องเก็บแล้วก็บูชาไว้เด้อลูกเด้อเพราะว่าคุณพระคุณของแม่เฮาเด้
โดย โดย
วันศีลเฮาก็ต้องบูชาเนาะ
โดยเราบูชาคุมื้อค่ะ
ต้องมีคัน
อืม
บูชาก็เอาหูแม่นี่ล่ะทุกวันพระนะเด้
แม่น
เด้อ
โดย
เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเฮามาแม่น
เจ้าบ่ต้องถิ่มเด้อเพราะว่า
โดย
ข้าวข้าวแต่ก่อนนี่ก็เขาเจ้าบ่ได้คอยถ่ายรูปเนาะเพราะว่ารูปนี่ก็อาจจะบ่บ่มีหลายคือ
แม่น
แม่น
ปัจจุบันนี้เพราะว่าปัจจุบันนี้
โดยโดย
อ่าเขาเจ้าหรือว่ามีโทรศัพท์หรือว่าถ่ายรูปเนาะ
มันง่ายเนาะ
โดย
แม่น
อื
ก็
ม
ก็
ถ่ายไว้เนาะ
แม่นก็เลยมีหลายถ้าเจ้า
โดยโดย
โดย
มีลาบใบหรือว่าใบหนึ่งนี่ก็
โดย
เจ้าควรเก็บไว้เด้อดีหลายก็แบบรูปแม่เฮา
โดย โดย
ถ้าว่าเฮียหายไปก็เจ้าอาจจะบ่ได้เห็นเนาะ
แม่นเราน่ะ
โดย
แม่น
สิถ่ายเอาหาหารูปแล้วก็
เจ้าก็ถ่ายลงไว้ในโทรศัพท์ลูกเด้อ
โดย
ถ้าสั่นก็ไปขยายในห้างเนาะสะบัว
แม่น
เด้อ
ถ้าว่าเจ้าเห็นเห็นรูปแล้วก็เจ้าก็ลองถ่ายให้แจ้งๆแล้วให้เจ้าไปขยายใหม่
แม่น
โดย
ก็มาติด
แล้วก็
เพผนังไว้เนาะ
อืมแม่นแม่น
บูชาลูกเอ้ย
โดย
ใบเบิ่งใบแยงนี่แหละดีหลายกับแม่เฮา
เออแม่เนาะ
แม่น
แม่น
สุดนะเราก็ถ่ายได้ตอนเรามีโทรศัพท์อันเก่านะแต่เรา
แม่น แม่น
เออ
ลบออกแล้ว
แม่น
เออ
ถ้าว่าจะมีโทรศัพท์เนาะจะมีโทรศัพท์ใหม่เจ้าก็ลองถ่าย
โดย
ถ่ายคู่กับพ่อเจ้าแหละเนาะ
โดย
ถ่ายไว้เบิ่งไว้แยงนี่แหละ
เออฮู้พ่อก็ถ่ายไว้นำเนาะเพราะ
โดย โดย
แม่น
ว่า ถ่ายใช้โทรศัพท์มันแหละไว้
โดย
เวลาเราไปทางหลอกทางไกลถ้าว่าเวลาเราไปทำงอกทำงานก็พอได้เบิ่งอะนะ
อือฮึ เราก็แบบ เรายังบ่ เรายังบ่มีเวลานี่แหละ
เวลาอู้มื้อนี้ไผมาหาหลายบ่น้องล่ะ
อืม
ก็มีอยู่แต่แบบเราบ่มีเวลากวดเกียดแบบนี้แหละ
โอ้เจ้ามีแต่เก็บแต่กวาดแบบเคลียร์ว่า
อืม
แม่น
ซั่นเนาะเคลียร์พื้นที่น้องแดงตัวนี้นะ
โดย
แม่น
เพราะว่าโอ้บ่จักไม้บ่จักอีหยังเนาะอีหล่ะ
เราบ่มีเวลานั่นแหละ
เพราะว่าทางช่างเพิ่นหากะเฮ็ด
แม่น
แล้ว
บ้าน
แม่น
ของน้องเพิ่นแล้วแต่ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้เมียน
แม่น
เพราะว่าหลายคู่หลายคนมาหาน้องทางบางทีน้องก็อาจจะบ่ว่างแน่
แม่น แม่นแม่น
แม่นแม่น
ดีแล้วล่ะเนาะโอ
โดย้
เป็นสาวขึ้นแล้วแบบ
บ่น้องละแต่ก่อนนี้เจ้าใช้อ่า
โดย
อิหยังก็ กะทนอยู่บ่น้องละ
ก็ ก็ทนอยู่แต่แบบสากโทรศัพท์ก็แบบมันบ่อยากเข้า
ค่ะถ้าเวลาเราอ่าใช้พัดลมได้จ้ะน้องละ
ก็ ก็บ่ทนปานใดหั้นนะ
เครื่องน้อยถือว่า บ่ทนเนาะถ้าเครื่องใหญ่นี่ได้จ้ะน้องละทนบ่
อืม
ทน
ทน
เพราะว่าเพิ่นก็รับประกันเป็นปีพุ่นเนาะ
แม่นเพราะว่าช่วงนี้ก็แบบ
โดย
ครึมๆแน่เนาะอาจจะบ่ค่อยแดดแน่ก็เลยแบบ
แม่น
แม่น
ก็บ่อยากทนปานใดเนาะ
ก็แม่นสมมุติว่าได้น้ำได้หยังก็อ่าบ่เป็นหยังซะบ่อยเพราะว่าน้องมีอ่า
โดย โดย
ถังเก็บน้ำนำได้เด้
แบบเก็บน้ำก็กินแหน่แบบใช้แหน่นี่ก็
อืม
แม่น
มันก็ได้
โดย
แม่นเจ้าต้องล้างสะอาดแล้วก็เอาแพรขาวปิดไว้เนาะ
โดย
บ่ต้องให้น้องไปดิ้นเด้อ
ยุงจังบ่เข้า อืม
โดย
<laughs> ดีเลยเก็บหรือว่าหายใช้กดกวดใช้กระตุกอันไหนไว้
แม่นแม่น
เนาะ
อืม
แม่เจ้าไปคู่มือบ่
ไปนอนอยู่พุ่นตอนแรกเรามา
อืมตอนแรงมามือก่อนนั่นบ่ได้มาเนาะ
แม่ บ่
เพิ่นหากนมาจะคืนลูก
ยังบ่ได้มาหาก็สิมาคืน
สิมามื้อนี้บ่
ใกล้แล้วบ่
แม่นแม่
อ้ายังบ่ได้ใช้ไฟได้เนาะ
ใกล้แล้วบ่ บ่น้องละ
เราก็ยังบ่ฮู้
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิมาวังค่ำเดี๋ยวเพิ่นสิมาวังบ่ค่ำนะเราก็ยังบ่ฮู้
โอ้ว่าแม่นะ
แม่
เออ แต่หน้าไม่ตู้บ่ได้ไกลแต่ว่า
บ่บ่กล้าก็ได้
อื มเลยเลย
พอเจ้า
เลยเอาจังใดกะทางเอื้อยกะ โอ้ยกะ สีแรงๆน่ะเนาะ
โดย
ถ้าทางเจ้าก็หนึ่งเข่ากะย่านแต่ไฟใหม่หมออีกคั่นแหละ <laughs> หมดแต่ลมเนาะล่ะเนาะ
แม่น
อ่าจังใดกะอ่าเอื้อยเมื่อก็เด้อสลาเด้อมื้อหน้าเอื้อยสิมาหาใหม่เด้อ
โดย โดย
กะฮักกันคือเก่าโอ
โดย้
ย <laughs> ฝากบอกแม่จอนเด้อ
โดยเราก็ฮักคือกันเด้
เดี๋ยวบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นหลายมื้อแล้วเนาะโดยโดยอ้าวสบายดีเด้อลูก
อ โดย สบายด
โดย
ี
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยฮักก็ได้โอลมน้ำน้องแดงน้อยกะเพิ่นก็ดีมุกดีใจทั้งเฮาก็ดีมุกดีใจนำพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ <laughs> เพราะว่าโอ้ยน้องแดงนี่ก็เป็นแสกเป็นสาวขึ้นทั้งเฮาก็ดีใจนำเพิ่นก็โอ้ยสาวก็ทางบ่าวเตียงทองสั่งมาให้เนาะโดยโดยดีมุกดีใจนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> เออผู้น่ะเฮือนซานก็มีแสงโซลาร์เซลล์ก็โอ้ยดีใจโดยโดยเอาโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสายบุญตาเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยบ่ข้ามโฆษณาสายบุญตาก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บใจสุได้ความขายใหญ่สุมีเด้อสายบุญตากล่าวคำว่าสบายดี